สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพบพ้อกันคลิปนี้ ก็อยู่ที่ทางเขาบ้านโคกปะวายทุกคนเลย มาหาน้องมะนาวเพิ่นเนาะ โดยพอดีปลาเพิ่นซื้อของมาฝากมาตอด <coughs> เพิ่นมาตามคำสัญญา เพิ่นเคยเว้ากับมะนาวว่าสิซื้อของมาฝาก
มันใหญ่เท่านี้
โดย
เอาไม้ทุบมานี่หน่อย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ของเต็มไม้เต็มมือ
เด้ อ
นักอีกแล้วปลาเฮาเนาะ
ไป บ่มีแนวขามบ่
เด้ลำลุงใหญ่เนี่ยเขาเจ้าเหยียบลงบ่
เอาข้างหลังได้แล้วนะนี่นี่ไอ้ข้างหลังนะ ข้างหลังพอแล้วใหญ่
ข้างหลังมันยิ่งดึก
ข้างหลังอ่ะ
ปลาเข้าบ่ได้งานนี้ <laughs> เอางัดเอางัดเอาใส่ลุงใหญ่งัดบาท ไป
ไป
อ้าวางโทรศัพท์เลยลุงใหญ่เฮา
<laughs>
ไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆดีงามจริง เฮาก็บ่ได้ย่างน้ำเลยเด้ อ้าเขาเพิ่นก็งามแล้วเนาะ มาหาน้องมะนาวน้องมะนาวมานาป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดำนาซอยป้าเนาะ
บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากถือช่อยเด้อทุกคนเด้อปลาเพิ่นหิวเอง เดี๋ยวเพิ่นเก่งอยู่แล้วเนาะ
โอ้
เพิ่นตั้งใจหิวมาฝากน้องมะนาว
แหมมาหาแฟนทั้งที
ฮะ
<laughs>
มาหาแฟนทั้งทีต้องซื้อของมาฝากเลย
โอ้ย
วิคืนเด้อข่อย
ไปถามน้องมะนาวมักปลาตองบ่เนาะ ถามแล้วความจากใจแล้วโดดมันนี่เนาะ
โดยโดยพูดเนาะน้องมะนาวเพิ่นกำลังย่างมาทุกคนเลยพู
ลุงมาด้วย อุ้มลูกไปเด้โอ้หลานป้านี่บ่
พู มื้อนี้เพิ่นมาดำไห้ดำนาซอยป้าเพิ่นเนาะ
ป้าแล้วนะบ่นาน่ะ
ไปไสนะ
เออสบายดีเด้อป้าเด้อโดย
โดย
อ่าจักจักเพิ่นให้ขึ้นบ่ขึ้นป้าขึ้นนะ
ให้ขึ้นเด้อเพิ่นมากวดไว้ข้างแน่เนาะ
หยอกปลาเพิ่น อืมก็เย็นคักแท้เนาะเย็นจ้อยๆเลย
อากาศดีดีเนาะ
แม่น อย่างนี้ ป้าลูกสายลุยดี <laughs> พี่ตมขี้ตม
ว้าพุ่นน่ะ รถลูกชายอันลูกชายป่าเนาะสายลุย
จนบ่เห็นทะเบียนรถบ่
ทุกคนเลย พุ่นน่ะแมนเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงเนาะ
ขี้ตม ซูมเข้ามาก่อน แม่น
แต่ว่าในกล้องจะบ่ชัดเจนปานใดเพราะว่าระยะกะไกลพอสมควรซูมเข้ามาเห็นบ่ชัดเจนปานใดทุกคนเลย
โดย
สายลุยทั้งคนทั้งรถ
บรรยากาศมีแดดแล้ววันนี้เนาะข้าวก็สิงามแน่พี่น้อง
<laughs>
น้องมะนาวอันนี้ก็หน้าป้าเพิ่นเนาะนี่
โดย พอฝนตกแดดออก ตกแดดออกมันก็งามเลยจักหน่อยเขาเนาะงามหลายหลังเลย
แม่น
ป้าด
อันนี้ได้ดีแน่ มันแตกกอแล้วอ่ะนะ
จ้าได้ดินี่สวยได้นี่
ใช่
งามแล้ว
มากหนาหน้าเลยเนาะ
แม่น เพิ่นเอิ้นมากหนานาเนาะโอ้ตัวนั้นแฮงงามพุ่นเขียวอึบเลย
แม่น
โอ้โหผมไถนาขาสั่นเลยเนี่ย
ขาสั่นจริงอ่ะ
โอ้ แล้วเราไม่ใช่แล้วเขากำเลี้ยวเขาเขา
ลมเนาะ
จ้า
กำเลี้ยวเราไม่กำอ่ะ
ใช่
เราไม่กล้ากำกลัวรถเขาหมุน
มาถ้าถ้ากำแล้วมันดีดนะมันเตะ
ไม่กลัวเขารถเขาหมุนไง
ขั้นกำแล้วยันแบบว่ามันดี
อย่ามันดีด
เออ
เดินวีเนาะ
บัดหาว่าว่าอย่ามันเตะเผื่อติ
นั่นแหละ
โดย
เสียวเหมือนกันเนาะป่าเนาะ
โอ้ตอนนี้เราขึ้นในนั่นดิขึ้นกันนา โอ้โหน่ากลัว
โดย
มานะแม่มะนาว
ใช่นะ
เฮ็ดจอบอยู่นะ
มาเลย อ้า
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายด
สบายีดีสบาย
โดย
โดยอ่ะสวัสดีป้า
ดีป้า
ไปอ้า
โดย
สบาย
ฮะบ่ต้องบอกเลยนี่
จำเราได้บ่
ได้อยู่
ปลายังน่ะ
ไป
ไหนจับมือหน่อย
ปลายัง
โอ้โหนี่
เอ้
อืม
นางเอกตัวจริง
ย
<laughs>
ไหวแล้วยัง
ไหวแล้ว
เออกินนี่เราลืม
กระบอกเรา
อืม
โอ้ยมันยังเห็ดคือเห็ดคือแม่ลูกอ่อนลูกเอ็นแท้นี่ <laughs> เวนกันโดนแล้วกัน
มาดำนา
ระดับหน้าบ่
เออ
อืมดำนาบ่
เออ
มาดำนาซอยป้า
เออว่าจะมา
นาเลนาดำเลยนี่
นั่นแหละ
ว่าจะมา
ฮะ
นะดำ
ดำนาช่วยเนี่ย
เขาถ่าเจ้าอยู่มือนั่นน่ะถ่าเจ้า
หนูว่าสิมะนาว
สองมือพุ่น
มะนาว
หนู
นะ
หนูว่าสิแทนตัวเองหนูว่าสิ
ผมไปบ้านคุณคุณก็ไปมาที
อืม
ว่าว่าแทนตัวเองนะหนู
อืม
หนูหนูหนูรอปลาอยู่ว่าไทยได้ปะ
บ่เป็น
เราเป็น
เอา
ว่าแต่หนูก็ได้แบบเขาแทนตัวเองบางคนว่าเขาแก่แดดเด้บอกเฮานะ
นี่มานั่งใกล้ๆเลยโอ้จะเป็นแฟนกันต้องนั่งใกล้ๆใช่ไหม
เออ อ่ะเราเป็นแฟนกับเจ้าบ่
บ่
เอ้าเราเว้าอยู่ก็ได้
เออ
อืม
มันตัวเอื้อยจังได้
เราได้บอกแล้วเราบอกอีกแล้วเนาะ
งั้นกลับเบอร์เขา
อืม
เอออุตส่าห์ตั้งใจไปมา
หยอก
เซลเซล
ดู
เดี๋ยวน้อง
เฮ้ยเราเว้าว่าเจ้ามักเราแต่มารุ่นก่อนพู้นเราเล่าให้ฟังอยู่แม่น
เราบอกนะ เราคือจัก
ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นบ่ล่ะ เราว่าว่ามะนาวเป็นแฟนแล้วเนาะป่า
นี่ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่คิดถึงผมไม่มานี่ได้หิ้วของหนักจะตาย
ฮ่าเห็นบ่ล่ะ
เออ
อืม
มักบ่ล่ะบัดนี้มักเราอยู่บ่
ไปไปก่อน
บ่เว้าแล้วนะตัดสินใจแล้วนะ
มาพร้อม
เออเราเป็นเออ
เอาแบบปลาแวงแล้วนะ
เออเราเป็นพ่อเป็นหยังอยู่เนาะ
เออเพิ่นฮักแพงแบบ
โอ
เออ
พ่อ
้
พ่อ
อ๋อ
โอ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นชื่อมึง
้
เราเรารักกันเหมือน
ชื่อหมักแดงมาให้ขอบใจเพิ่นแล้วบ่
อืมขอบใจเพิ่นได้เออ
เหมือนพ่อ
ชื่อบักแตงบัก
ขอบใจเพิ่นได้
ตั้ง
เหมือนพ่อ
โม
ตะหมอบนะว่าเป็นครับตั้งตะหมอบมึงดูโอเคเอองามได้เนาะ
เหมือนลูก
โดย <laughs> ว่าเราก็เมื่อยแข้งเมื่อยขาเนาะดำไห้ดำหน้า
นี่ เรารักกันเหมือนพ่อเหมือนลูกดีกว่าเนาะ
ดี
เบิดมื้อ
ดีได้ได้บ่เหยียดติ
ดีกว่า
แม่น
นี่
เอาหลักเป็นพ่อเป็นลูก
รักเหมือนพ่อเหมือนลูกเป็นพ่อเป็นลูก
โอ
อืม
ดีกว่าเนาะ
้หยอกเพิ่นเด้อพี่น้องไอ้กิน
โดย
เซล
อืม
นี่หั้นเนาะ
เพิ่นลิ้นเอาไว้
พอเซลมะนาวหลินเนาะ
โดย
แต่วันนี้ได้กินอะไร
อืม
เพิ่นหัวเราะเพิ่นมีรอยยิ้มทุก
ด้วยหมูกระทะกินอีกว่ะ
หมูกระทะนะ
คนเลย
เออ
บ่ได้กินเลยกินก็แต่กี้พุ่นแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เหรอไม่
บื้นนี่ไปเที่ยวใช่บื้นนะ
อ่าอยากไป
เออ
ไปเหรอ
นำบ่
เอออยากไป
<laughs>
ไปเที่ยว
เอาจังได๋ผ่านนี่
เอา
เอาบื้นไป
เอาจัง
จังใดเด้
ดำหน้าแล้ว
ใดเนา
ว่ะ
บื้นแล้วดำหน้า
ะ
บ่มื้ออื่นบ่ได้ดำนา
แล้ว เออ
มื้ออื่นแล้วแล้ว
แล้วอยาก
ยังให้เดียว
แล้วอยากจะไปวัดไหนอ่ะ
อืม
ตามที่เจ้าสิพาไป
โอ้โห
โอ้ ตามใจป๋ารุ่นนี้
วัดเวียดนามบ่ได้ป่าบอก
อืม
วัดอยู่เวียดนามพุ่นเนาะ
โอ้
ยอมมะนาว
ไกลเกิน
มันไกลเกิน
น้องมะนาว
เอานี่ดีกว่าวัดไอ้มหาโชค
หยอกน้องมะนาว
มหาโชค
มาโชค
โดย
อืม
ไปบ่
เออแถวนี้
ไปป่ะ
ไป
แต่งต้องแต่งตัวสวยๆนะ แล้วรองเท้ายังอยู่ป่ะขาดแล้ว
<laughs>
รองเท้านะ
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
รองเท้าที่ป้าซื้อให้น่ะ
แม่ถือเดียว
เอ้
วันนี้ชื่อ
แม่ใส่
า
เกิบวันนี้น่ะ
แม่ใส่แล้วก็
แม่ใส่แล้ว
แม่ใส่แล้ว
เกือบยังอันนี้เกือบมาดาว
แม่ก็มีเกิบ
มาดาม แม่ก็
เดี๋ยวนี้ยังกระเต็กข้าวกินก็บ่มีเดี๋ยวนี้ยังถูกไปมื้อน่ะ
เอ้า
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 ข้าวกินก็บ่มีเดี๋ยวนี้น่ะ
คือช่างว่าแท้มะนาว
ข้าวกินเบิดได้มาลำหน้าซอยป้าพอได้กินข้าวนำเพิ่นเนี่ย
เออมากินน้ำป้าบ่แต่ละมื้อเดี๋ยวนี้อืม
เออกินแต่ป้าข้าว
อื
เอาแล้ว
กันนะ
เบิดแล้ว
แล้วข้าวเราไปไหนหมดอ่ะ
ม
เอาเบิดเด้อเนาะบ่ได้เห็นหน้าเนาะปีกายนี่กะ
อ๋อปีกายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา
อืม
อืมข้าวเบิด
เบิดแล้วบ่ผู้ใหญ่ซอยน่ะ
เบิดแล้ว
อื
อันนั้นไปอยู่กับพ่อเลยก็ได้
ม
อยู่กับพ่อว่ะ
อืม
เออ
ไปบ่ล่ะ
อย่าไปอยู่
<laughs>
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เกี่ยวข้าวเสร็จก่อนเนาะ
คิดฮอดบ้านบ่
อืมกินข้าวเสร็จก่อน
เออเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
โอ้เอ้า
เป็นจั่งใดซะข้าวอยู่นาเจ้าน่ะ งามอยู่บ่
มีแต่หญ้า
เออ
ลกหญ้าบ่ไหวอยู่แหละเขาบ้านอืมบ้านไปนะคือนา
หน้าบ้านเนาะ
มีอยู่บ่ให้ให้
เจ้าอีกแล้ว
แม่นแม่น
งามก็มี
อืม
แล้วไม่ให้ดีมาช่วย
อยู่บ่
ให้งามมีอยู่
หว่าน
แน่
งาม
สองยามให้งามน่ะ
ใครอยู่ อืม
เอาละหั้นเนาะพอได้กิน
งามอยู่งาม
โดย
มาช่วยป้าจักมื้อแล้วซะ
มาก็แต่เพิ่นเหลาชีวิต
โอ
เออ้
แล้วเพิ่นสิปั้นข้าวให้บัด
อืมโดย
เออ
ไม่
โดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
ดีดีมะนาวเป็นคนขยันเนาะ
รู้งี้ผมมาช่วยบอกเขาหว่านข้าวก่อนดีกว่า
นั่นแหละ
อืม
แล้วไม่โทรบอกว่าให้มาหว่านข้าวช่วย
อ้าวบ่จักเนาะยังบ่จักกันตะกี้ยังบ่จักไป
ตู้คำ
อะไรกิน
บ่จัก
มีตู้คำ
อุตส่าห์กินหมูกระทะด้วยกันยังไม่รู้จัก
เอาบ้านก่อนหันอีกบ้านเขานะ
ลืมว่าดิ วัน
เฮ้ย
บ้านเขา
ก่อนบ่
หว่าน
ก่อนหันนี่
สาเว้าไป
หว่านข้าวทีหลัง
บ้านก่อนหัน หลังบ่
หลังแล้วหากะว่าเดือนหกเดือนเจ็ดนี่เนาะเรามาจากเดือนสะ
เออเดือนหก เออ
หว่านก่อนมันความมะนาวเว้าไปจ๊ะ
ปลามาแต่โดนแล้วได้เนาะ
เนาะ
บ้านก่อนเด้อ
แม่นบ่
หว่านก่อนใด
ว่าบ้านก่อน
เออกินหมูกระทะก่อน
เหรอ
ปลามาเดือนไหน
สองเดือนที่แล้วอ่ะ
โอ้ยสองเดือนที่แล้วก็แม่นความเราได้หากะว่าได้เดือนกว่าหนึง
อ
เออื
ม
หากะว่าได้เป็นประมาณเดือนนะเนาะเดือนเจ็ดเดือนแปด
ก็ผมไป นี่ผมมาเข้าเดือนที่สองเดือนกว่าแล้วเนี่ยผมมาเที่ยวเนี้ย เว้นไปอ่ะ
ประมาณเดือนเจ็ด
น่าจะ
อืม
งงว่ะ
ไอ้นี่ เขาเพิ่งจะเริ่มไถที่เขาลงคลิปกันนะนะ
เออนั่นดิเราจะเริ่มทัน
อืม
โดย
ได้ว่าน
เออ
ตอนนั้นแหละเนาะประมาณนั้นแหละ
ใช่เพิ่งไอ้น้องมะนาวนี่เพิ่งหว่านข้าวได้ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ย
อ่า
ปลามาบ่
ผมไม่ได้มา
อ๋อ มาก่อนนั้น
มา
ผมกลับไปก่อน
อืม
อืมของฝากหมักเตง
อืมเต็มสุก
หมักอยู่บ่
โดยเด้
มักอยู่
มักแตง
ส่วนทุกคำไปอยู่หน้าเราหลายแหมหน้าเรา
เพลง
คงผู้ใหญ่บ่ได้
เออ ฮะ
ของผู้นี่นาเราอ่อนหน้าลุงผู้ใด
เอามาบ่ได้บ่
ขับผู้ใหญ่บ่ได้น้ำ
มาบ่ได้
เยอะเลยเหรอ
มาก
เยอะเลย
อืมหลาย
น้ำหลาย
บ่เป็นหยังดอกเย็น
มันบ่ได้เปียกเลย
อืม
แม่น
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
เด้ๆกำลังย่างมา
แม่มาหลัง
นี่
แม่ก็มาดำนา
พุ่นน่ะแม่พุ่น
โอ้ไม่ช่วยกันทำนา
อืม บืนไปเที่ยวว่าบืนนะ
อืม
เอออยากไปน้องมะนาวอยากไป
ไป
<laughs>
เด้
น้องมาอยากไปเที่ยวอุ้ย
น้องมะนาวอยากไปอุ๊ย
โอ้ยเป็นหยังเด้
เข้าไปมาชูอยู่บ้านเด้ออยู่เฮือน
หยังเด้บัดใช่น่ะ
นะ
เข้าไปเจ้า
พาวเวอร์แบงค์
เอา
มาชูอยู่เฮือนเด้อเข้าไป
สบายดีเด้อเจ้าแม่น้องมะนาวมา
เด้อ
อะไรไปส่ง
ทางแม่เพิ่น
เป็นผู้จ้ำ
ไปรับ
สบายดีเด้อ
ได้บ่เนี่ย
ไปรับ
น้องมะนาวว่าไปรับ
เอาน้ำมาอีก
อยู่บ้านอยู่เฮือนน่ะ
ไปเลยแทง
ฮะ
ไปรับอยู่บ้าน
ตาปลาจ้ะ
อืมเข้าไป
อันมือสี่บ่กิน
เออ
วันนี้ นั่ง
อ่ะมานั่ง
คือเพิ่น
นั่งนี่
ผมจะมาขอมะนาว
มาขอได้
ไม่ผมจะขอไปเที่ยว
แล้วย่างไป
ใช่นะไปใช่นะ
อ่ะอ่ะย่างเลยอ่ะย่างรถขึ้นรถ
ขึ้นไปรถขึ้นไปรถ เออ
ปิดไว้แล้ว
บ่
เออมาขอน้องมะนาวไปเที่ยวเพิ่นว่า
แต่เดียว
เออเขา
ปลามาขอน้องมะนาว
อยากจะให้พาผมพาไปเที่ยว
บ่แม่นขอหยังไดเนาะทุกคนขออนุญาตแม่
เออขอไป
ขอ
เพิ่
เที่ยว
อนุญาตแม่พาไปเที่ยว
นพาน้องไปเที่ยว
เราให้ไปอยู่ดอกแม่นะ
หยัง
แม่นบ่บ่ทันได้ถามกัน
เพิ่นเว้าดักคอแม่เพิ่นไว้ก่อน
เออ จำเป็นละกันเนาะ
อ่า
แม่นบ่ให้ไปก็ต้องให้ไปแล้วล่ะเพิ่นว่า
แม่ว่าได้ได้ซะ
บ่เป็นหยังไปกับ YouTube เฮาหลายคน
อืม
ไปแล้วก็ป้าไว้นั่นแหละฮอดใส่กับป้า
เพิ่นว่ายังบ่ทันได้กินหมูกระทะเลยเพิ่นน่ะตั้งแต่ป๋าเลี้ยงแม่นบ่ อื
บ่ได้กินเลยกินแต่พุ่นละ
ม
มาตู่คำมาวันนั้นไว้
กินแต่หึงเลย
เรามาหาเพิ่นว่าทุเรียนแม่ให้กินนะตู่คำอัน
แล้วแล้วอร่อยไหม
อร่อย
น้องมะนาวเพิ่นว่า
เบิดได้เด้ทุเรียนละ
โอ้ย ล่าสุดก็ไปกินอยู่มุกหั้นเด้ เนาะ
มีหมุกกันบ่
แม่นเด้
อืม
อืมกินอยู่แล้ว
<laughs> อันน่าลืม
อะไรจำไม่ได้สักทีเลยโอ้โห
น้ำลายน้ำลาย
<laughs> บ่ติเราแหละเนาะดำหน้าขึ้นมาเมื่อยๆ
แม่น
แล้วบอกว่าคิดถึงเรา
เออ
แล้วจำไม่ได้
<laughs>
เออ
อืม
ดำหน้าเมื่อย
นี่ รักนี่เป็นพ่อแล้วกัน
อืมเป็นพ่อ
เนาะ อยากไปเที่ยวไหนก็ขอให้พ่อ ลุงป้าน้าหาอะไรก็ช่างแต่อยากไปเที่ยวไหนพาไปเที่ยว
อืม อืม
จ้า
ดีใจไหมที่มา
โดยก็ได้
ดีใจ
หยามันดึงเลยนะตา
ลืม
ดีใจมาก
บ่มีไผค่อยเข้ามาหาเรื่อยเนาะ
แม่น ลืมแล้ว
อ้าวมองหน้าผมอย่างนี้เลยจ้องมองผมอย่างเดียวเลย
ซึ้งมะนาวซึ้ง
วันนั้น เอ้าเป็นหยังได้บัดนี้
อยากไปอยู่เมืองไทยไหม
อยากไปอยู่
เบิ่งหน้านะที่เว้ากะ
อืม
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งว่าหน้าปลา
เหมือนเบิ่งมาเบิ่งเนาะ
เออโอ้ยันยันพ่อแม่พี่ป้าลุงบ่เห็นบ่ก็เลย
เออ เออ
แม่นเพิ่นก็แนมกล้องทุกคนเลยแม่นความลาวเนาะ
หันมาทางนี้แม่นแม่นแม่น <laughs> ป้าต้องหันหน้าคือ
มันเต็งชื่ออะไร
หลายเงินอยู่
จักเขาใด
เท่าไรหมื่นพอแล้ว
หลายหมื่นเพราะว่าเราซื้อรวมกันเลยเนาะ
หลายหมื่นอยู่แม่น
แม่นชื่อหลายธง
อ่าเราซื้อรวมแบบเขา
ซื้อรวม
เขาผากหลายบอน
เห็นละบานก็เห็นบานนั่นนั่น
อืม
เฮ็ดเป็ดบ่
นี่ เรื่องเงินไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ยซื้อมาฝาก
<laughs> ของฝาก
อืมบ่ต้องถามเรื่องเงินเท่าใดก็
บ่ต้องถามเรื่องมูลค่า
แต่วันนั้น
ตั้งใจซื้อมาแล้ว
นี่น้องมะนาววันนั้นดวงดวงไม่ดี
อืม
อุตส่าห์เข้าไปถึงบ้านเอาทุเรียนไปฝาก
อืม
น้องมะนาวบ่อยู่บ่
บ่ได้กินซ้ำติ
เจ้าบ่อยู่
ก็ไม่อยู่อ่ะ
เพิ่นจมอยู่บุญปากบ่มีเพิ่นว่าไม่เฒ่าชม
จมอยู่
เออ
ทาง
อยู่มื้อน่ะ
เฮือนเจ้านั่นชุข่อยบืนลงไปนั่น
เออขนาดทางอย่างนี้
สิแหละ
อืม
ยังขี่ไปอ่ะ
น้อยบุญปากบ่มีเพิ่นกินทุเรียน
ถ้าเฮิงเติบประมาณสามสิบนาทีผู้ใดห่ะ
แต่ชมมาเฮิงเติบความเรามาเขา
เนาะ
อืม
แล้วบ่มีเฟซเบิ่น
ป้าเราไปยัง
ไผน่ะ
เราไปดินเพิ่นบ่
ป้าไส
ว่าแฟน
ป้ากง
ถ้าอุ้มหลานเรา
โอ้เราเลาะเล่น
อืมเนาะเนาะ
เบิ่งน้ำเบิ่งข้าวเนาะได้งาน
แล้วอยากกินอยู่เปล่าทุเรียนอ่ะ
อยากกินอยู่
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอทุเรียนซื้อทุเรียนกินเลย
อืม
แล้วอย่าบอกว่าทุเรียนแพงไม่กินอีกนะ
เออ แพงบ่ต้องกินว่าติ
มะนาวเพิ่นแบบเพิ่น
นี่
บ่บ่ต้องถามราคา
เกรงใจทุกคน
ทุเรียนแพงไม่กินเอามังคุด
โอ้ย
โอ
เท่าไรจังว่าแพง้น่ะนะ
สามร้อยสี่ร้อยแล้ว
เออ
สามแสนปลาย
สาม
เออ
มื้อนั้นน่ะ
แสนปลายกับวันห้าร้อย
เป็นเงินไทยก็สามสี่ร้อยอ่ะ
เออไม่ใช่
อืม
ใช่
วันนั้นน่ะ
เกือบห้าร้อยเนาะ
อ่า
เออเราเลยบ่กล้ากิน
อ๋อเลยไม่กล้ากิน
เขาบอกไม่กินแพง
เนอะ
ก็เอาเงาะมังคุด
โอ
อื้
แทน
ม
บัด
ก็
วันนั้นน่ะ
มาบัดนี้จมอยากแล้วบัดนี้
ฮู้จัก แบบฮู้จักประหยัดหั้นนะมันแพงแล้ว
แม่น
รู้จักเกรงใจ
ก็บ่กินแม่นบ่
รู้อยากเกรงใจ
อืมเกรงใจ
เพิ่น
ไง
รู้จัก
เพิ่นเลย
มี
เกรงใจ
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 จักไหนเพิ่นจะมีจัก
เพิ่น
เออ
ลูกจักไหนเพิ่นว่า
<laughs>
แพงเกินเพิ่นว่า
เก่ง
เฮ้ยแต่เที่ยวนี้ผมก็เอามาเยอะพอสมควรนะ
เออ เกรงใจคนที่เสียสละ
อุตส่าห์นี่คัดให้ไว้มะนาวเลย
รู้จักเกรงใจ
แบบว่า
เฉพาะ
ได้เนาะ
อืมรู้จัก
ขนมขนมใส่ถุงใส่ถุงให้เรียบร้อย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนบ่ได้จักเกรงใจ
แบบว่าทุเรียนมันพอดีกินแล้วเด้ก็เลย
แม่น
เออ
แบบ
อืม
ไอ้นั่นบ่พ้อมะนาวแล้วก็เลย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
มันก็เละเนาะ
มาแล้วก็นอน
เลยนั่นให้
เละ
จมว่าบุญ
แม่น
มันเละมันเน่าแล้วว่ะคันไว้เหิง
ป่าบ่มีบุญป่าบ่มี
<laughs>
พรุ่งนี้ก็มีอะนะเดี๋ยวไปเจอทุเรียนก็ซื้อกิน
อืมไปถ่ายชมมาแล้วเอามาบ้าไปหา
ชุข่อยมาหาชุเจ้าอยู่พี่อีกเด้มื้อนั้นน่ะ
แม่สองบ่อนไปยัง
มือนี่มือนะ
แม่น
บ่พอไปหน้าตู้ค้ำเจ้าไปน่ะแม่นบ่
บ่
ตาหน้าเราเอง
แม่นหน้าเอง
เออมื้อนั้นนะ
หน้าเขาเองนะ
แม่นชุข่อยมื้อท่าเรา
เออ
ใช่กับเมียบ่ใหม่เข้าไป
อยู่เรือน
เดี๋ยวจะให้ไปรับที่ไหนนะพวกเนี้ย
เนาะใกล้ๆนี่เพิ่นว่า
ใกล้แน่ข่อยขี่รถใหญ่ไปเนาะ
ใกล้บ่รถใหญ่เปื้อนแน่เนาะ
ออกมาเองบ่ได้บ่
ฮะ
ออกมาเองบ่ได้บ่
ไปถ่ายชมมาพูดมันยิ่งน่ะจักอยู่
ออกมาเบิ่งไหน
ไม่เดี๋ยว
นาเราอะ
เวลาเดี๋ยวโทรหาให้เดินออกมาสักหน่อยโอ้โหรถเข้าไปอีกนิดเลย
ไปมากับลุงใหญ่เด้
อืม อ่าเดี๋ยวลุงใหญ่ออกมากับลุงใหญ่ก็ได้
มากับลุงใหญ่
เออ
เนาะ
แล้วพรุ่งนี้
มาเฮาบ่อื่นเฮามาสู่จ้ะเนาะ
เอา
แล้วพรุ่งนี้ใส่
<laughs> อย่าบอกนะว่ามาตั้งแต่ตีห้า
ไม่
จะ โอ้ไม่
ลุง
พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรไปอ่ะ
ลุงใหญ่ว่าติ
ลุง
ใจได้คันว่าว่าไปนะ
ใส่ชุดก็บ่มีเด้ชุดก็บ่มีเงินซื้อเนาะ
<laughs>
ชุดก็ชุดธรรมดานี่แหล้ว
ใส่ผ้าถุงเด้อเข้าไปวัดนะ
อืม ใส่สิ้น
เออใส่สิ้น
สินมีอยู่บ่
มีอยู่
แล้วแล้ว
ด้ามปืนแล้ว
นี่
ได้อยู่ดอก
ห่วยใส่ใส่ที่ละพื้นนั่นแหละเนาะ
ใช่ผู้ละพื้นนั่นแหละเอ้ยไผใส่หลายพื้น
ดำนาได้ฉันแล้วแล้วดำนาเนาะ
สินเนาะ
เออหาอีบืนก็แล้ว
นี่มันก็สิบ่ได้ไปที่ว่าดำอีกมื้ออื่นเพราะว่า
ตะกร้าบ่
บ่ไปให้น้องลำน้องลำ
โอ้
เสียสละให้น้องซะเนาะ
เดียว บืนยังให้เดียว
แม่น
น้องมะนาว
โอ้ยังให้เดียว
คันสมมุติว่ายังหลายนี่แม่นบ่ไปบ่
อืมยังหลายให้บ่ไป
ยังเหลือให้เดียวเสียสละให้น้องซะเนาะ
อืม
ตะกร้า
แล้วน้องสาวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยัง
ไปแล้วลงน้ำหน้าแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยน้องสาวก็ได้
อ่าเด้อ
ไปก็ไป
อืมใช่เนาะ
ลงลำนาก่อนแล้ว
ลำเป็นบ่ดำนาน่ะ
โอ้เราดำเลยได้
ก็ผมเพิ่งดำนามาเนี่ย
ดำหน้าบ่
ไปดำนาได้นี่นี่ปลามาแต่
แม่น
เออ
ดำนาได้นี่นะ
ไปแต่ดำหน้าติ
เออคาดหน้าอีก
อืม
ตั้งใจมาช่วยน้องมะนาวดำนาแล้วเนี่ย พอมาถึงบอกดำนาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอย่าแต่ตะกร้า
อืม
แสดงว่ารีบดำมาพรุ่งนี้เขาจะไปเที่ยว
ตะกร้าลำมื้ออื่นก็แล้ว
รู้รู้
ที่ว่าเมื่อแต่หึงได้ที่ว่าชุบจอเมื่อยได้
บ่ได้คิดอยากโทรหาลาบ่ว่าปลาอยู่ไสซั่นซี้โอ้บ่มีบ่
บ่มีเพชรทำลายแล้ว บ่มี
อย่าว่าแต่เจ้าก็ยังบ่มีเฟซเลา
แบบนี้ต้อง
โอ้โหนี่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวเวทนี่กับเมียว่าใหม่โทรมากับอยากรับของน้องว่ายันน้องให้
อืม
รับบ่คือ
เออ
เออ
บ่รับเพิ่นว่าได้รับ
อ้าว
ลงมาสองเทื่อแล้วเราไปรับ
เป็นเมียว่าใหม่
แล้วโทรศัพท์เราไปไหนอ่ะ
เอ้าบ่มีชิน
โทรศัพท์บ่มีซิม
อ้าว
มีชิน
อ้าว
แล้วซิมมันไปไหนซิมมันทะเลาะกับเราไงอ่ะ
ซิมบ่ได้ใส่ซิม
เหรอ
คือบ่ตั้ง
มันอยากหายเจ้าปะจ๊ะบ่ใส่จักเทื่อ
อืม
เออ
บ่ได้ใส่เลย
หนี
บ่ไว้โทรมันบ่ได้รับรับ
แสดงว่าซิมมัน
ยันว่าคนอื่นรับแล้ว
ไม่ยอมรับเราแล้ว
อืม
โอ้ยอ้วนขึ้นบ่มะนาว
อ้วนบ่
อ้วนอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
อืม
หกสิบปลาย
โธ่
หกสิบปลายโล
มันย่างมาหน้าถึงจะหอดหน้า
นั่นแน่เจ้าอยากได้คือข่อยหลาย
หกสิบเอ็ดโล
อ้วนน่ะเด้บาด
แม่นอ้วนไวเนาะ
อ้วนไว
อ้วนไวเลย
กินข้าวกับหยังมะนาวมื้อนี้
ฮะ
คนเราไม่ได้คิดอะไรแล้วเว้ย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ใช่ๆ
กินข้าวกับ
จ้ะ
คนเรามันก็มีความสุขแหละ
แกงหน่อไม้ขัวหน่อไม้
อืมไผไปหาหน่อไม้น่ะ
อย่างเนี้ย
หน่อไม้หามาเมื่อนั้นแล้ว
ผมมาทำคลิปเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้คิดอะไรไง
เจ้านะ
จ้ะ
คือให้เด็กเขาหัวเราะเฮฮาอะไรเงี้ย
อืม
จ้ะ
แม
หลายอยู่บ่หน่อ่ไม้น่ะ
ก็มีความสุข
นแม่น
พอได้อยู่บ่ไปหา
ใช่ไหม
ให้เขาร่าเริงเนาะป่ะ
สายป่านี่ไปทางใดสนุกเนาะ
อ่า
หาหน่อไม้เหี่ยวมาฝาก
ให้เขาร่าเริง
น้องร่าเริง
หน่อยเด้อ
เขาเครียด
อืม
กินหน่อไม้คั่ว
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรให้ผมกิน
กินไม่ขัว
มือใหม่เพิ่นลืมเลยนี่ถามเพิ่นแหน่
ก่อนก็ได้
ไปรับนะ
<laughs> ลืมเลย
ก็พรุ่ง
บ่มีแล้วกิน
โอ้ย
ที่กินกับหยังบ่มี
โอ้โห พูด
ตำมะฮุ่
แล้วกิน
ไม่ออกเลย
งอะเด้ให้เรากิน
บ่หุ่งก็บ่มี
ในเฮือนข่อยได้ล่มสองกกปุ
อ้าว
มีบ่
มี
ใช่ก็
เอา
ได้มะฮุ่ง
มาตำมาตำอยู่เพื่อนสตาก่อนเนาะ
ให้เด้อ อืม
ไม่
ให้เจ้ามาตำฉันกินแล้วจังออกไป
อืม
แล้วตำให้จะตำให้ผมกินป่ะ
ตามให้กิน
ตำ เออตำให้ปลากินแล้วจะพากันออก
เออผมเนี่ย
พอได้พอ
เออ
ไปบัดนี้
แซ่บอยู่ได้ตำกะ
อ่าแน่ยองตัวเองนะแม่นบ่เด้
อ่า ย่องเองเนี่ย
ก็ถ้าตำเพื่อเจ้าเนาะ
เว้าเองก็ส่งเองเด้อเพิ่นน่ะ
ตัวเองส้มเองหมู่ท่านได้ว่าไปสั่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตำเพื่อเจ้าเนาะกินจนเบิดว่าใส่กระปุ่นเนาะ
เออ อ่า
อืม
เอ้ามีว่าซะเออวันคานเนาะสิสวยๆสักหน่อยเนาะเฮาก็ออกไปเนาะ
อ่า หรือว่าลูกที่เขาไปรับแล้วก็มากินอยู่เพื่อนส
อ๋อตามแต่เฮ็ด
สิสวยสักหน่อย
ตาเนาะ อ่า
แต่บุญนั่นบุญกันชามเพิ่นตามเพื่อนจะกี่ได้
เนี่ยสรุปแล้วพรุ่งนี้ผมยังไม่กลับ
เพื่อนชามอะไร
ฮะ
สรุปแล้วพรุ่งนี้ผมผมว่าผมจะกลับไม่
ป่ายังอีก
นี่
กลับแล้ว
ยังไม่กลับอีกแล้ว
มะนาว สิเว้าให้ฟังเด้อ
อ้าวก็เขาอยากไปเที่ยวผมก็พาไป
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่อ้าว
ที่จริงสิเว้าให้ฟังเนาะที่จริงป๋าเพิ่นตั้งใจว่าสิกลับมื้ออื่นเนาะพอมาหาเจ้าแล้วเจ้าว่าอยากไปเที่ยวอยากไปเปิดหูเปิดตาเพิ่นก็เลยแบบเลื่อนไปอีก
กลับมื้ออื่น ปะเลื่อนไปอีก
อืม
เพราะว่าเพิ่นอยากพาเจ้าไปเที่ยวซะ
ให้พาเจ้าไปบัด
เรามาแต่เหิงไงเนาะบ่
ก่อน
อืม
แม่นก็
สิบกว่าวันได้ไหมป่ะโอ้ยบ่ฮอดเนาะ
ยังไม่ถึงประมาณ
ไม่ถึง
วันเดียว
อาทิตย์เนาะ
ประมาณ
จ้ะ
แปดเก้าวัน
โดย
ถ้าเกิดกลับพรุ่งนี้ก็ประมาณสิบวันพอดี
โดย
อืม
เด้ที่จริงเพิ่นว่าสิกลับมื้อมื้ออื่นเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
เจ้าสิไป
เว้ากับ
เพิ่น
ผู้เดียวบ่น่ะ
ทีมงานแต่เราเนาะ
เฮ้ยเอาแม่เขาไปด้วย
แม่ไปบ่
เอาแม่ไปนำบ่
ไปบ่
ฮะ
เอาแน่ๆนะจะได้จัดถือ
พังเบิ่งว่าซั่น
ถ้าเกิดไปเดี๋ยวน้ำลายอย่าน้ำลายอย่าไหลนะ
เขาเมารถ
อ่าเมารถบ่เมารถว่าเจ้าน่ะ
หน้าละเอียดเนาะ
เราบ่ได้เมามื้อเนาะ
คนนี้เมานี่เมา
อืม
อืมเพิ่นจะได้นั่งกระบะเด้
พักเดียว นี่
บ่มะนาวเวลาเพิ่นขึ้นรถแล้วเพิ่นกินน้ำชงเนาะ
กิน
โอ
น้ำโอวัลติน
กินน้ำไม่ได้กาแฟเย็น
้
อืม
พอกิน
บัดนี้บ่ต้องกินหยังเด้อ
ขับแป๊บเดียว หาถุงแล้วอย่างเงี้ย
โอ้
แบบนี้ต้องพกธงไปละ
ไม่แล้วกิน
ต้องกิน ยานั้นไงยาแก้เมารถ
ไม่เขากินก็เมา
เมาเหมือนเดิม
บ่ได้อัน
อ๋อ
เพราะผมซื้อยาให้กินยาเมารถอ่ะ
ป๋าแวะซื้อร้านขายยา
ยายิ่งเมาเหรอ
ยาเมานี่ยาแก้เมานี่
ก็เขากินน้ำไอ้นั่นไง
แม่น
อ๋อ
อ้วกจะได้เมาอ่ะเนาะ
กินน้ำไอ้
แบบนี้ต้องนั่ง
ชาเย็นน่ะ
จะได้ชื่อนะมันอ้วก
กระบะ
ซื้อเอาเพื่อนนั่น
แม่นแม่นต้องงดกินเนาะงดกิน
ไม่กินนมเย็นน่ะ แล้ว
อ๋อ
อืม
มันก็อย่างว่า
จ้า
เที่ยวนี้ไม่เมา
เย็นๆ เออ
เดี๋ยวกินยาแพ้อากาศไปก่อน
มั่นใจบ่แหละสิไปนะ
อย่าตื่นสวยได้มื้ออื่นน่ะ
เออตื่นแต่เช้า อืม
ฉันมาแต่มืดเด้
เป็นกี่โมง
เจ้าใช้เฮาอันมาชูบ่คือเจ้าไปชู
เนาะ เนาะเอาก็มาสู่ลุงแน่เนาะ
เออ
ไปลงไปหา
เออ
มันเปื้อน
เพื่อมันลมเด้
ย่างมา
เออ
ลมพี่
โอ้โหแล้วจะให้รถเราไปรับถึง
เออ
คัน
บ้าน ส่งแค่นี้ โอ้โห
คันแม่คันแม่บ่อยากไปหรือว่าบ่สะดวกก็บ่ไปก็ได้เนาะเพราะว่ามีทีมงานเราไปนำอยู่
อ่าบ่เป็นหยัง
แม่นทีมงานเราเบิ่งให้
มีสาวบุญตาแล้วก็ มีข่อยลุงใหญ่
นี่ ไปกับผมไม่ต้องกลัว
โดย
ผมชอบสนุกเฮฮา
โดย
เดี๋ยวพามะนาวไปเมืองไทยเลย
แม่นแม่นแต่เฮาก็ฝากท้องน้ำลาฝากชีวิตตั้งหลายมื้อกับป่าเนาะ
หลายมื้อเลยไปกับป่าเพิ่นนี่
แม่นแม่น
แม่น
ไปก็มีแต่สนุกเฮฮาแล้วก็อิ่มท้องอีก
เอ๊ะยังลูกมักแตงบ่เอามาให้เพิ่นนะ
อืม
หนักได้อเฒ่า
เพราะว่าปลาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเข้าบ้าน
บ่เปิดเอา
แม่แก้แอ่นมักแตง
เฮาก็ได้เข้าไปแจก
แก้มักแตง
ให้หลานแหน่
เครื่องแจกของ
ให้หลานได้แล้ว
หลานอยากได้มักแตง
หลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้ก็ปลาไปทำกับข้าวให้กินอีกอิ่มกันอีกมื้อนี้
แม่น
ป่าเลี้ยง
เดี๋ยวบ่ได้
<laughs> ปลาเรียก
อยู่บ้านบ่
กินดิ
ตลอดทุก
เป็นผู้
เอาเรียก
ทาง
ติดตามซื่อๆแบบ
เป็นผู้ติดตามเพิ่นดอกเฮาน่ะ
เออ คือติดตาม
ผมชอบสนุกเฮฮา
อ้าวเพิ่นว่าเพิ่นว่าคืนนี้เกือบตายมันโอ้
แม่นแม่นแม่น
ได้
ยเพิ่นเห็นป่าตองแล้วเพิ่นน่ะ
มันว่าเพื่อน เพื่อนนั่นล้มตีบึนบึนบึนเกือบลงดูของน้ำคืน
นี่เช้านี่ว่าได้ยินโทรมา
เออแห้งอะดีเนาะลม
ลงก็
พวกไม่
คืน
ลงบ่ได้เพิ่นน่ะเกือบตายเพิ่นน่ะ
น้ำบัดฮักในกูขามนะ
กูขามบัดละฮักให้ตายนะ
หักแล้ว แม่นอยู่ลุงใหญ่เว้าอยู่
เออถามใหญ่นะ
เนาะแต่นายแท้ว่าเบิ่งเช้าเลยนะ
กกตัวใดกกตัวใดตัวตัว
อ่ะนี่น้ำเลย
ตัวนั่นบ่ ตัวอันนั้นไปแทงน้ำนะ
พวกใหญ่นี่เด้อนั่นแหละ
อืออันนั้นล่ะ
อ
บุญมันบ่ทับกองว่ะ
ใหญ่
ืม
เนาะ
อ๋อ
ขอบใจขอบใจ
เขาบ่ทับ
แต่ว่า
ขอบใจ
มันไกลเติบเนาะ
ลงห้องมันคักบ่ได้ทับ
อืม
เฮือนเจ้าหลังคาบ่ได้ไปบ่
หยังเลย
บึบบึบบึบ
เปียกเบิดแม่นบ่
บุบยังนอนตุ่มผ่าเฉยลงลงห้องน้ำลง
อืม บ่เปียกเบิดบ่
เปียก
เลยจะลงว่ะ
แล้วลงเบิดบ่
ผา
เปียกบนนอกนะ
ผาก็อยากลุเนาะอันทางใต้
อืม
บุบหมอนอกไปยังนอนคดอยู่เทิง
อะนะ อืมน้ำตีเข้าติ
พอลงแล้วก็จะลงแล้วอ่ะ
ลงเด้อว่าคนมาบัดนี้
เออ
ฝนมันแฮงมาทางใต้ซำเนาะ
สิลงแล้วบัดนี้นะ
บ่อัน
มะนาว
อืมผลมาได้
มันเป็นแนวใดเนาะคือว่าลมแรงแท้เดือนแปดเดือนเก้าแล้วกันเนาะ
เนาะคำมาลมตกธรรมดาใครนี่เนาะ
แม่นๆลมแรงอีหลีเมื่อคืนนี่แต่ข้อยยังอุ้มลูกลุกนั่ง
ไม่แล้วบ้านเขาอยู่ร่องลมด้วยไง
ใช่มัน
มันยังร่องน้ำอ่ะ
จ้ะ
แล้วบ้านสูงด้วยมันก็ กระพืออย่างเงี้ย
ชั้นเดียวด้วยเนาะมันมันปงมันโล่งเด้เพื่อนเจ้า
ใช่ มันโล่ง
โดย
ไม่นี่เนาะของน้ำ
คันอยู่เดินแปลนแฮ่งปิวแล้วบ่จักหรอวะแม่นเว้าดอกเนาะ
เป็นอย่างป้าใช่กู
แม่น
มันยังมีเพื่อน
หวยก็ไม่ถูกก็ดีถ้าเกิดถูกหวยผมสร้างให้ใหม่เลย
โอ้ให้ปลาถึกนะกว่าเนาะมะนาวจะได้บ้าน
โดย ขอให้ปลาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น
ไม่บอกให้
จักห้าหกใบ
ภาวนาให้เราถึกเด้อ
ถูกหวยวันที่หนึ่ง
หมดจักอย่างเนี้ย
มะนาว
เอาเอาเลขเลขหยังอันว่า
มะนาวนี่นั่นอยู่เด้
เลขหยังจะว่าจะมักอ่ะมันสิออกไหม
จัก
เอ้าบ่ได้คิดได้ฝันเลยบ่
อ้าว แล้วพรุ่งนี้จะไปทำบุญ แล้วพรุ่งนี้จะไปทำบุญแล้ววันนี้เลขอะไรจะได้เออไปทำบุญทำบุญ
หวยหวยลาวเราถึกสี่ร้อยล้านก็ได้หาแปด
บอกแล้ว
อืม
ร้อยล้าน
มะนาวเพิ่นจับมันว่าอันลอตเตอรี่ให้ตอนกินหมูกระทะน่ะถูกใช่เนาะ
ให้สาวกึมนะ
อืม
แม่น
อืม
ถูกให้
อืม
ถูกใจ
อ่านดวงดีได้ป้าพรุ่งนี้มีขายอยู่ให้เขาหยิบให้
อะไร
ลอตเตอรี่ที่ไหนมีขาย
มีมีแถวเซโนเนี่ยมี
มีแถวร้านหม้องเก่าหั้นเด้
ขึ้นเงินอยู่ไทยเนาะสบาย
อย่าบ่ถือคือเก่า เนาะจะถึงย้อนนะ
อ่าบ่เป็นหยัง
นี่
ว่ามันก็ต้องดวงเข้ากัน
ถึกอืมดวง
นี่ก็ซื้อมา
นำเนาะ
เข้ากัน
เพียบไม่เคยถูกเลย บุญวาสนาโอ้เมื่อปี ห้าเก้าผมถูกประมาณ
แต่ผู้อยู่ไทยนั่นก็ถือคือกันในที่
เฮ้ยรถตู้ไป
ผมถูกเยอะ
อยู่ไทย
ได้อยู่บ่
เอาได้
ถือชี
ได้
ได้
ล้านกว่า
ได้ได้
ได้อยู่ทาง
เมื่อปีห้าเก้าผมถูกเยอะนะ
ได้ เอา
ทีละสองแสนสามแสน
โอ้
แต่มาปีนี้ถูกแค่สี่ใบ
เหรอ
แล้วก็เลขท้าย รู้สึกว่าถูกสามร้อยสี่ร้อย
อืม
นอกนั้นกินเสด็จ
จ้า เขาเป็นหยัง น้อง
โต้หลุด
ตุตุ
สู้ตุ
ตุตุตุไปอ่ะน้องตุเตะ
สาวยังก็คือ
ชื่อขาว
ไม่ชื่อ
แล้วแล้วตอนเย็นกลับบ้านมั้ยเนี่ย
ลูกบ่าววัน
โอ้
อืม
กลับ กลับเมื่อบ้าน
เอาแล้วเดินไปไหนอ่ะ
เดินลัดเมือบ้านหนู
ย่าง
นี่ไงไม่ไกล
เมื่อบ้าน
ข้ามน้ำไป
ไม่ไกล
ข้ามทางบ้านไอ้สาวบ้านนั่นนะ
แต่
เออความไปก็ไม่ไกลหรอก
ค่ะ
สาว
เออ
ใกล้
แพทย์
ไม่ใช่ที่ผมให้เงินเขาสองพันเนี่ย
บ่เรา จักจะเมืองสางใต้บ่
เมื่อนะ เมื่อทางสาวให้
สางกงให้
สั่งให้
เอาเราลัดเมือขัวนี่
น้ำลาย
เอ่อรัดเมือนี่เลย
งานแข่งใต้บ่ได้ได้น้องมีกลัว
มันมีขวง
อืม
มาเช้านี้น้ำลายก็ตึก
พี่
มากกว่า
กว่า
ไต่ขัวน้ำ
แป้ง
พี่เดี๋ยวนี้
ให้พี่
อื
โอ้โหอันตรายนะ
ม
นั่นแน่ว่า
กี่ว่าสิกลับ
เดี๋ยวโซ่ขาดบุ้งตีหงายท้องเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เร่งเร็วเกิน
อืม
เออค่อยๆไปไม่
โฉยานติ
สูญานเร่งเนี่ยขาดพูดเลย
รถข่อยก็โฉยานคือกันยังบ่ได้เข่ง
ยังไม่เข่งบอกอืม
ยัง
ไม่เวลาโซ่ขาดมันจะตีหงายท้องเลยนะ
อันตราย
กินหอดไปเมื่อเด้อบ่วะเมื่อป้าเด้อบ่วะ
อื
เออ
ม
โอ้กลัวผมหนีกลับก่อน
อืม
เออตั้งใจมาหาวันแรกก็เอาทุเรียนมาให้แล้ว
เออ
อุตส่าห์จัดขนมไว้นี่ของมะนาว
อืม ไม่ได้กินบัดนี้
เจ้าคือ
บ่ได้กิน
เจ้าคือบ่โทรถามข่าวสารนำข่อยนะ
เออ
บ่ได้โทรได้อัน
เอาไว้ให้ในเด้อกสิป้าไว้อยู่นอกกันเพิ่นมาเอา
โทรศัพท์เองสิมีซิมเป็นสิมีเพจไผ
มันสิมี
เอาเพิ่นจงไว้อยู่ได้อค่ะตื่น
ได้เป็นเพื่อนกับไผเพิ่น
ตอนแลงสิเข้ามาหาเจ้าเพิ่นก็ยังบ่ทันกินตื่นเช้ามา ว่าเจ้าสิมาดำนาป้านี้ว่าสิลัดบ่แล้วผัด
ก็ไม่มาอีก
ก็บ่มาอีกเพิ่นก็เลยแจกให้เพิ่นใหม่
ต้องให้คนอื่นไป
อืม
ไม่มันเอาไว้นานไม่
เป็นหยัง
ยาดอกบ่เป็นหยัง
ได้มันเดี๋ยวมันเละ
มื้ออื่นมื้ออื่น
เห็นบ่จะว่าว่าเมื่อยนั่นเด้ว่าพักผ่อน
อืม
เอาเป็นว่าตกลงมื้ออื่นนี่ไปเที่ยว
เด้อ
ไป
ไปวัด ไปทำบุญ
อาตื่นเต้นมื้อแลงนอนบ่หลับเลย
อืมตื่นเต้นนั่นนี่เนาะ
<laughs> หัวใจ
<laughs>
และและและจะตื่นกี่โมงเนี่ย
เต้นตุบตุบ
ผมมาอย่างเนี้ยเออ
ตื่นนะ ตื่นหกโมง
หกโมงดีใจไหมที่ผมมาเนี่ย
ทันทัน
ดีใจ
แม่นบ่
ดีใจ
อืม
<laughs> เออบ่หัว
เพิ่นบ่กล้าเดียวเบิ่งหน้า
เอออายอายบะ
บ่แม่นอายแบบเดียว
เฮ็ดได้ไร
บ่แม่นอาย
บัด บัดเดียวบางเทื่อปลาทักว่า ปลาทักว่ามองเพิ่นน่ะนะ
โอ้มองทำไมอ่ะ
ลูกหลอก
<laughs> เออ
อ้าวมองหน้าอีกว่ะติ
อืม
เราไปเที่ยว
จมหมดมือเว้นได้โอ
นี่ไปเที่ยวหาทำบุญทำบุญ
้ยขาดบ่ได้กินบักทั่วเรียนน้ำป่าโอ้ย
อืม
เออ
เกิดจะได้ถูกหงถูกหวยบ้างแค่บุญวาสนาใช่ไหม
เสียดายเนาะ
อยากถูกหวยป่ะ
อยากถืออยู่
แต่บ่บ่ซื้อเทื่อ
อืมบ่ชื่อ
โอ้
ไม่แต่ไม่เคยซื้อ
อยากถือบ่ซื้อ
อืมชื่อ
ถือก็ว่าแต่บ่บ่เคยซื้อ
คือว่าเนาะทุกคนลางเทื่อซื้อเลขไปพัดว่าก็อยากได้อยู่ซื้อไปมันบ่ถูกพัดโอ้ยเงินสิบพันยี่สิบพันว่าซื้อปลาแดกแป้งนัวก็
สบายเนาะ
แม่น
ได้กินแล้วเด้พู้นว่ะ
ก็ จะกลับยังอ่ะก็ไปพร้อมผมเนี่ย
บ่ถูกพัด ซื้อกระดาษใบเดียว
เดี๋ยวผมวนไปดูโอ้เดี๋ยวเราต้องไปบ้านน้องแพทย์ ไปไกลไหม
อืม
เอากัดยิงให้เราเมื่อเลยแล้วเนาะ
ไกลอยู่
เดี๋ยวกันเราไปลงยังก็ได้เนาะ
ใช่เราอยู่ภาษาหนึ่ง
จักเรามาแต่นาแล้วบ่ซั
ว่าสิไปดำนาก่อนนะ
บ่มาดอกฉันนะ
อ๋อจะไปดำนาก่อน
ไปดำนา
อืมเพิ่นยังบ่กลับ
อ๋อเพิ่นยังดำนาอยู่
คิดว่าจังเมื่อ
คำใดก็เมื่อด้วย
ดำนาแลง
จังโมงคำใด
ดำนาก่อน ฮะ
คำได้ก็เมื่อได้คำใด
กำได้
สามโมงสี่โมงแล้วบ่นี่พอเมื่อได้
ห่าม
สี่โมงยัง
เมื่อเลยบ่จ้ะ
อ่าน สี่โมงแล้วพอเมื่อได้สี่โมงเลย
บ่
แล้วบางแต่เราบ่อยู่เด้ยังบ่โทรหาเราเนาะทางนั้นเนาะ
อืม
แต่เพิ่นบ่อยู่ก็ได้กลับคืนคือเก่าอะนะ
เพ่เฮือนไผ
เงินเขาป้าสุ
ลูกกันว่า
โอ้โทรศัพท์ผมอยู่นู่น
ปลาสู้นี่ชูบ้านเฮานี่
ใส่โทรศัพท์ป่ะอ๋ออย่าลืมเด้อ
บ้านเฮาเองบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เอาคนบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นมาเอาผัวบ้านน้อยอันนี้เอ้าพ่อเฒ่าผัวเราซื้อใบบ่
บ้านประหวาย มะนาวให้ปลาเนี่ย
นาอยู่ทางใต้เด้
เอาโทรศัพท์ไปใช้ไหม
ยังไงอยู่
อืม
แต่นี่ยังใส่
บ่เป็น
บ่มีซิมแล้วมันเลยบ่จัก
อุ้ยเอาไปช่างหลายเครื่องบ่มีโทบ่มีซิม
บ่มีซิม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อซิมให้ดีกว่า
อืม
เออซื้อใส่ซิมให้
นี่ได้อยู่แต่ใส่บ่เป็น
เอาโทรศัพท์ไปเลยแล้ว
แล้วจะจำผมได้ไหม
ต้องได้ลงทะเบียน
จำได้
เออสามโนมีบ่
แต่บ่รู้เฮ็ดใหม่อะยังบ่ได้เดี๋ยว
จำบ่รู้
ไม่ยังบ่ได้
นี้น่ะคันแม่นปีหน้าเข้าเพิ่นเล่าพุ่น
บ่ได้
อันเก่าหั่นเด้
อันเก่าบัดบ่ได้เอาไปเลยบัด
เฮ็ดหยังนะ ไปสมัคร
ลงของไผก็ได้
พอตู้ชิปชื่อมาให้ชื่อชิปมาใส่
เรื่องของไผก็ได้
ลงเอาบัตรประชาชนสาวบุญตาก็ได้
แล้วบ่ได้แล้วสตา
ของไผก็ได้ลง
บ่เขาย้านเพิ่นไปตีคนอื่น
บ่ได้บ่
ลงทะเบียน
ใครก็ได้
ย่าเพิ่นเอาไว้แล้วอื่นบ่
ใครก็ได้
อืมได้ลงทะเบียน
แต่ ให้เขาซื้อเองดีกว่า
แม่นเพราะว่ามันต้องซื้อไผซื้อมันได้
ถูกต้องอ่า
เอาตู้ชิปไปชื่อให้ชื่อชิปมาใส่ให้ยังบ่ได้บ่ได้ลง
สี่โมงนะบ่
สี่โมงแล้ว
ทะเบียนตัว
แม่น
แม่น
สี่โมงแล้ว
เมื่อเลยวะเนาะ
เพราะว่าบัตรเก่าก็น่าจะได้นะสัมมโนน่ะ
แล้วแต่
ได้บ่
ได้
ได้ได้
มีแต่
เจ้า
ได้
รูปแม่รูปมันบ่มีบัด
สิไปบ้านน้อยบ่
เออเราบ่มีรูปเด้ถูกแล้ว
ได้บ่ซั่น เออ อันนี้เฮ็ดแม่เฮ็ด
ไม่
เขาถ้าพูด
ใหม่บัดยังบ่ออกรูปบัดจะบ่รู้ใหม่น่ะ
เขาไปทำบ้านน้อยพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นอยากติดรถไปลงหันแล้วก็เพิ่นก็ย่างไปหันมันใกล้
อืม
โดย
อืม
เพราะถ้าเราก็จะได้เข้าไปพุ่นก็จะได้กลับออกมาพี่
แม่น
แม่น
นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าหรือว่า
สี่โมงแล้วว่าซั่น
ห้าโมงแล้วเนาะ
อืม
แม่นสี่โมงสามโมงยังสิสี่โมงนะอ่ะโอเคเนาะ
อืม อ่ะ เนาะ
ไปจ้ะ
ทุกคน
จะได้ไปก่อนดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้
ไป
อ่า
จ้าจ้า
ขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า
ถามปลาเพิ่นติถามปลาเพิ่น
ไปแต่ว่าเราสิตั๋วบ่สาวบ่เคยตั๋วคน
ก็ผมอุตส่าห์ตั้งใจมาหาคุณเอ
<laughs>
อ
ยังบ่เชื่ออยู่ว่ะ
จะไปก็ไป
อ่า
เพิ่นดีใจแฮงก็เลยแบบบ่อยากเชื่อหั้นนะ
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาความ
ยันบ่ได้
เนาะ
<laughs> แน่นอน
ไปได้
แน่นอน
ยันบ่ได้ไปว่าเติมอีก
นี่
เพิ่นก็มั่นใจอยากเอาความมั่นใจเพราะว่าเมื่อมื้อแลงนี่สิได้แบบ
มื้อแลงนี่
จะได้เตรียม
เตรียม
สินอนหลับบ่
ตัวถูก
โตว
เนาะมื้อแลงนี่ย้าน
รับอยู่
ย้านนอนบ่หลับย้านคิดอยู่นี่
อ่า มะนาวเป็นคือข่อยได้เป็นคนที่ว่าแบบ
ตื่นเต้นนะ
อยากอยากแน่ใจ อยากมั่นใจว่าสิได้ไปแท้ๆบ่
โอ้
ถ้าไปนี่เออย้าน
แม่นข่อยคันได้เว้าหยังแล้วข่อยสิหวังเด้
ดีใจ แบบกล้าเกียมว่าซั่นน่ะเนาะ
ตึกตักตึกตักแล้วติตั้งตั้งตั้งใจไว้แล้วเนาะ
ข่อยสิเป็นคนที่ว่าหวัง อ่ะเว้าหลายก็แฮ่งยาวแฮ่งยืดเนาะทุกคน
เช้า
ไปซะสิได้
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนอ่ะสบาย
เมื่อไป โอ้ยจบคลิป
แม่น
ดีมะนาวโดย
กันเด้ออ่ะสบายดีเด้อโดย
เบิด คน
โดย
<laughs> ว้าทุกคนในมื้อนี้ก็ได้เข้ามาหาน้องมะนาวพบพ่อกันสักทีเนาะหลังจากที่ว่าตามหาเพิ่นก็หลายมื้อมาสมควร มาหาเพิ่นมื้อนั้นอยู่หน้าป้าเพิ่นนี่ก็บ่เห็น เมื่อถ่าอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่เห็นบ่ถ่าประมาณสามสิบนาทีมื้อที่ว่าสิเอาทุเรียนมาฝากเนาะตั้งแต่ป่ามาวันแรกโดยมาพบพ่อกันมื้อนี้เพิ่นก็ดีใจหลายเพิ่นว่าได้พบพ่อกันกับปลา
ไม่จะห้าโมงแล้ว
แล้วก็ดีใจ <laughs> บ่คิดว่าบ่คิดว่าปลาสิมาหาเพิ่นน่ะคิดว่าปลากลับไปแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ยังรอคอยอยู่ทุกคนเลยบ่ได้กินซ้ำทุเรียน เป็นหมักแตงกับหมักหมูแทน
ทุเรียนทุเรียนบ่มีทุเรียนทุเรียนไร้ไร้หนาม
แตงโม แตงโม
โดย
เลิกกินแตงโมแทนสิ
อ่ะ โอเค ทุกคนเลยก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามา
ยา ตาห้องยัง
เอิ้นถามก็ยัง
ติดตามรับชมคลิปของแม่นายละพาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ขามโฆษณาโดยจึงได้ก็ฝากติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะพอได้มีแห้งกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย
กระตา
โดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี